กรมควบคุมโรคครับกำหนดมาตรการสาธารณสุขในการที่จะเข้าประเทศไทยสำหรับผู้ที่เดินทางมาชาวต่างชาตินั่นแหละนะฮะมีผลตั้งแต่วันที่
อืม
10 มกราคมนี้ก็คือเมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมากรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดมาตรการสำหรับผู้ที่เดินทางชาวต่างชาติซึ่งมาตรการที่ว่านี้นะครับมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 10 มกราคมเป็นต้นไปโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ1ก็คือยกเลิกข้อกำหนดตรวจเอกสารรับวัคซีนก่อนเดินทางเข้าประเทศไทย2ก็คือผู้ที่เดินทางที่มาจากประเทศที่กำหนดผลตรวจ RT-PCR เป็นลบก่อนจะเดินทางออกจากประเทศไทย
อืม
ซึ่งจะต้องมีการประกันสุขภาพวางเงินเอาไว้ไม่น้อยกว่า 10,000 ดอลลาร์สหรัฐที่ครอบคลุมการรักษาโควิด -19 ตลอดช่วงระยะเวลาที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็บวกเพิ่มอีก7 วัน โดยเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อเขาจะมีการสุ่มตรวจเอกสารรับรองประกันสุขภาพของผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศดังกล่าวหากพบว่าไม่มีเอกสารประกันสุขภาพผู้นั้นจะต้องซื้อประกันสุขภาพก่อนเข้าเมืองนะครับ ทั้งนี้ณวันที่ 10 มกราคมสำหรับประเทศที่มีการกำหนดให้ผู้ที่เดินทางมีผล RT-PCR ที่มีผลลบก่อนจะออกจากประเทศไทย 2 ประเทศนะฮะก็ประกอบไปด้วยจีนแผ่นดินใหญ่
อืม
แล้วก็อินเดียแต่อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ประกอบภารกิจรวมถึงลูกเรือนะฮะนักเรียนอาจจะใช้หนังสือรับรองจากหน่วยงานเจ้าภาพหรือว่าเอกสารแสดงถึงการมีประกันรูปแบบอื่นรองรับแทนได้
ครับผมผู้ที่ถือหนังสือเดินทางไทยแล้วก็ผู้โดยสารที่เปลี่ยนเครื่องหรือต่อเครื่องนะครับได้รับการยกเว้นจากการตรวจสอบเอกสารประกันสุขภาพนะครับสายการบินต้องยึดตามข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องแล้วก็ปฏิบัติตามคู่มือแนวทางตามความเหมาะสมนะก็เช่นให้ขอให้ผู้โดยสารเนี่ยสวมใส่หน้ากากตลอดการเดินทางนะยกเว้นช่วงรับประทานอาหารหรือในภาวะฉุกเฉิน
5 ก็คือผู้โดยสารที่มีอาการของโรคโควิด -19 ระหว่างเดินทางเนี่ยได้รับการแนะนำ
ครับ อืม
นะครับให้รับการตรวจโควิด -19 เมื่อเดินทางมาถึงจุดหมายสำหรับผู้ที่มีข้อคำถามสามารถจะติดต่อสายด่วนกรมควบคุมโรคได้นะครับ 1422 นะครับหรือศึกษาทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับของทางกรมควบคุมโรคนี่แหละครับ
ครับ อืม ครับ